สวัสดีค่ะ เคยสงสัยไหมคะว่าถ้าโลกเรามีทุกอย่างพร้อมเลยแบบว่ามีกินมีใช้พอเพียงกันทุกคน โดยที่ไม่ต้องทำงานเนี่ย สังคมเรามันจะเป็นยังไง คำถามนี้น่าสนใจมากค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นนี้เลย โดยดูข้อมูลเกี่ยวกับแนวคิดเรื่องสังคมหลังความขาดแคลน หรือ Post-scarcity society นะคะ ซึ่งเอ่อมันมักจะถูกเอาไปโยงกับการทดลองดังอันนึงชื่อ Universe ยี่สิบห้า บ่อยๆ เลย ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาวิเคราะห์เรื่องนี้กัน ผ่านมุมมองอาเศรษฐศาสตร์ จิตวิทยา สังคมวิทยา เพื่อจะดูว่าไอ้ผลการทดลองในหนูเนี่ย มันบอกอะไรเกี่ยวกับอนาคตของพวกเราได้จริงหรือเปล่า
ครับ ก่อนอื่นผมขอเคลียร์คำศัพท์นิดนึงก่อนนะครับ จะได้เข้าใจตรงกัน คือสังคมหลังความขาดแคลนเนี่ย หมายถึงสังคมที่ทรัพยากรพื้นฐานมันมีพอสำหรับทุกคนจริง ๆ ส่วนรายได้พื้นฐานถ้วนหน้าหรือ ยู บี ไอ อันนี้คือแนวคิดที่ว่า รัฐหรือใครก็ตามให้เงินทุกคนเป็นประจำ โดยไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย แล้วก็ Universe ยี่สิบห้า อันนี้คือชื่อการทดลองที่เอ่อเขาศึกษาพฤติกรรมหนู ในกรงที่แบบทรัพยากรอุดมสมบูรณ์มากๆ เป้าหมายเราวันนี้คือ วิเคราะห์ให้ลึกครับ ไม่ใช่แค่เปรียบเทียบง่ายๆ ว่าหนูเป็นงี้ คนก็ต้องเป็นงี้
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มที่ Universe ยี่สิบห้า กันเลยนะคะ การทดลองนี้คือเขาสร้างเหมือนเป็นสวรรค์ของหนูเลยใช่ไหมคะ มีอาหาร น้ำที่อยู่ให้แบบเหลือเฟือเลย แถมยังปลอดภัยไม่มีศัตรูมารบกวน เริ่มจากหนูสุขภาพดีไม่กี่คู่ แล้วเหมือนช่วงแรก ๆ ประชากรก็เพิ่มเร็วมาก
ใช่ครับ แรก ๆ ก็ดูดีไปหมดเลย แต่ว่าความสุขมันอยู่ไม่นานครับ จุดเปลี่ยนสำคัญคือ ปรากฏการณ์ที่คาลฮูนเรียกว่า หลุมจมทางพฤติกรรมหรือ behavioral sink คือถึงแม้ว่าในกรงมันมีที่ว่างเหลือเฟือเลยนะ แต่หนูจำนวนมาก กลับเลือกที่จะไปอัดกันอยู่ในบางพื้นที่เอง
อ้าวทำไมล่ะคะ มีที่เยอะแยะทำไมไปอัดกัน
นั่นน่ะสิครับ พอมันไปอัดกันมาก ๆ เข้า มันก็เกิดความเครียด ความก้าวร้าว พฤติกรรมทางสังคมต่างๆ มันก็เริ่มพังทลายลง เช่นเอ่อแม่หนูทิ้งลูก ทำร้ายลูกตัวเอง พฤติกรรมทางเพศก็ผิดปกติไปหมด
โห ฟังดูแย่เลยนะคะ
ครับ ที่น่าสลดมาก ๆ คือ มันเกิดกลุ่มหนูที่เรียกว่า หนุ่มรูปงาม หรือ the beautiful ones พวกนี้เป็นตัวผู้ที่แยกตัวออกมาเลย ไม่สนใจสืบพันธุ์ ไม่ต่อสู้กับใคร วัน ๆ ก็เอาแต่กินนอนแล้วก็แต่งขนตัวเอง
เหมือนชีวิตมันไม่มีเป้าหมายไม่มีบทบาทอะไรเลยเหรอคะ
ใช่ครับ คล้ายๆ แบบนั้นเลย สุดท้ายแล้วประชากรทั้งหมดก็ลดลงเรื่อยๆ จนกระทั่งสูญพันธุ์ไปในที่สุด เพราะว่าหนูรุ่นหลังๆ เนี่ย มันไม่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมทางสังคม หรือทักษะพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต และการสืบพันธุ์ได้เลย
โอ้โห ฟังดูน่ากลัวมากเลยค่ะ แต่เออก็มีเสียงวิจารณ์การทดลองนี้อยู่เยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ นอกจากเรื่องที่ว่ามันอาจจะไม่ใช่การทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่ควบคุมเป๊ะๆ แต่เป็นการสังเกตซะมากกว่า แล้วประเด็นหลักๆ ที่เขาวิจารณ์กันคืออะไรคะ มันเป็นเพราะว่ามันสุขสบายเกินไปหรือว่ามีทรัพยากรเยอะเกินไปจริงๆเหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือนักวิจารณ์หลายคนหรือแม้แต่ตัวคาฮูนเองในภายหลังเนี่ย ก็ชี้ว่าจริง ๆ แล้วปัญหามันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวความอุดมสมบูรณ์หรือความหนาแน่นโดยตรงนะครับ แต่ว่ามันเกิดจากการออกแบบสภาพแวดล้อมที่ผิดพลาดมากกว่า
อ๋อ ออกแบบผิดพลาดยังไงคะ
คือกรงทดลองนั้นนะครับ มันไปทำลายโครงสร้างทางสังคม บทบาททางสังคมตามธรรมชาติของหนูจนหมดสิ้น มันสร้างสภาวะเครียดทางสังคมที่หนูไม่สามารถหนีไปไหนหรือปรับตัวได้เลย มันไม่มีทางออก คาฮูนเองก็ผิดหวังนะครับ ที่คนมักจะตีความงานของเขาง่าย ๆ ไปว่า อ๋อ ความหนาแน่นประชากรสูง หรือความสบายเกินไปเนี่ย มันนำไปสู่ความล้มสลายเสมอไป จริง ๆ มันซับซ้อนกว่านั้น
อืม เข้าใจแล้วค่ะ คือปัญหาอยู่ที่การออกแบบสิ่งแวดล้อมที่มันไม่เปิดโอกาสให้หนูได้มีบทบาททางสังคมที่มีความหมายนั่นเอง ทีนี้ถ้าเราลองเปลี่ยนมามองในมุมของมนุษย์บ้างล่ะคะ แนวคิดเรื่องสังคมหลังความขาดแคลนที่อาจจะเกิดขึ้นได้จริง ๆ จากเทคโนโลยีอย่างพวก เอ ไอ หรือ Automation ที่ทำให้เอ่อความจำเป็นในการใช้แรงงานคนมันลดลง แล้วก็มีแนวคิดอย่าง ยู บี ไอ ที่ให้เงินทุกคนเป็นประจำเนี่ย ถูกเสนอขึ้นมาเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนี้ ผลลัพธ์ของมันพอจะเทียบเคียงกับ Universe ยี่สิบห้า ได้ไหมคะ หรือว่ามันต่างกันไปเลย
นี่คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ เพราะว่าผลลัพธ์จากโครงการนำร่อง ยู บี ไอ ที่ทำกับคนจริง ๆ ในโลกของเราเนี่ย อย่างโครงการ Mincome ที่แคนาดา หรือที่เมืองสต็อกตันในสหรัฐเนี่ยนะครับ มันให้ภาพที่เอ่อเรียกว่าตรงกันข้ามกับ Universe ยี่สิบห้า อย่างชัดเจนเลย
ตรงกันข้ามเลยเหรอคะ ยังไงคะ
ครับ พบว่าคนที่ได้รับ ยู บี ไอ เนี่ยสุขภาพจิตโดยรวมดีขึ้นนะครับ มีการเข้าโรงพยาบาลด้วยปัญหาทางจิตลดลง กลุ่มวัยรุ่นมีแนวโน้มที่จะเรียนต่อหรืออยู่ในระบบการศึกษานานขึ้นด้วย
อ๋อ ค่ะ
และเงินที่ได้ไปส่วนใหญ่ก็นำไปใช้จ่ายกับสิ่งจำเป็นพื้นฐานครับ เช่นอาหาร ค่าใช้จ่ายในบ้าน บิลต่างๆ และที่สำคัญมากๆเลยคือ ไม่พบหลักฐานที่ชัดเจนว่า ยู บี ไอ มันไปลดทอนแรงจูงใจในการทำงานโดยรวมของคนเลย
เอ้า ไม่ได้ทำให้คนขี้เกียจขึ้นเหรอคะ
จากข้อมูลที่มีตอนนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่แบบนั้นครับ กลับกันดูเหมือนว่าการที่คนเราลดความกังวลเรื่องปากท้อง หรือเรื่องเงินเงินทองทองลงไปได้เนี่ย มันเหมือนช่วยเพิ่มแบนด์วิดท์ทางความคิดให้พวกเขานะครับ คือมีพลังสมอง มีพลังใจเหลือไปใช้ในการพัฒนาตัวเอง เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือว่ามีส่วนร่วมกับกิจกรรมทางสังคมอื่น ๆ ได้มากขึ้น
โอ้โห ผลลัพธ์ต่างกันมากเลยนะคะ แสดงว่าการที่เราเอาผลการทดลอง Universe ยี่สิบห้า มาเทียบกับสังคมมนุษย์ตรงๆ เลยเนี่ย เออมันน่าจะมีความคลาดเคลื่อนสูงมากเลยสิคะ อะไรคือความแตกต่างที่สำคัญที่สุดคะ ที่ทำให้มนุษย์เราไม่น่าจะลงเอยแบบเดียวกับหนูทดลองเหล่านั้น
ครับ ความแตกต่างหลักๆ เลยก็คือ หนูในการทดลองของคาลฮูนเนี่ย มันถูกกักขังอยู่ในสภาพแวดล้อมทางกายภาพที่จำกัดมากๆนะครับ และสภาพแวดล้อมนั้นมันถูกออกแบบมาในลักษณะที่ทำลายกลไกทางสังคม และสัญชาตญาณตามธรรมชาติของมันจนหมดสิ้น หนูมันหนีไม่ได้ ปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย แต่มนุษย์เราต่างออกไปครับ เรามีความสามารถที่พิเศษมากๆ ในการสร้างสิ่งที่เรียกว่าพื้นที่เชิงแนวคิด หรือ conceptual space ขึ้นมาได้
พื้นที่เชิงแนวคิด คืออะไรคะ
คือเราสามารถหาความหมาย สร้างบทบาททางสังคมใหม่ ๆ หรือสร้างคุณค่าให้กับชีวิต ได้จากสิ่งที่เป็นนามธรรมอะครับ ไม่จำเป็นต้องผูกติดกับบทบาททางกายภาพ หรือทางชีววิทยาเพียงอย่างเดียว เช่น เราหาความหมายได้จากศิลปะ จากวิทยาศาสตร์ จากความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน จากการช่วยเหลือผู้อื่น หรือการทำกิจกรรมเพื่อสังคมอะไรแบบนี้ครับ มนุษย์เรามีความสามารถในการปรับตัวสูงมาก และที่สำคัญที่สุดคือ เรามีเจตนงเสรี free will ที่จะออกแบบสังคมในอนาคตที่เราอยากจะอยู่ได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ดังนั้นความล้มเหลวของ Universe ยี่สิบห้า เนี่ย มันจึงเป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการออกแบบสังคมมากกว่าครับ ว่าเราจะออกแบบสังคมยังไงให้มันมีความหมาย ให้ผู้คนมีบทบาท มีเป้าหมาย ไม่ใช่บทเรียนที่ว่าความอุดมสมบูรณ์มันเลวร้าย หรือเป็นสาเหตุของความล่มสลายโดยตัวมันเอง
สรุปได้ชัดเจนมากเลยค่ะ งั้นก็อาจจะพูดได้ว่า Universe ยี่สิบห้า เนี่ย มันเป็นเหมือนนิทานเตือนใจที่ทรงพลังมาก ๆ นะคะ เกี่ยวกับอันตรายของการออกแบบสังคมที่บกพร่อง คือให้ทุกอย่างเลย แต่กลับไม่ได้ให้เป้าหมายหรือความหมายในชีวิต มันไม่ใช่คำทำนายอนาคตของมนุษย์ที่เราจะต้องเจอแบบนั้นแน่ ๆ ในขณะที่ข้อมูลจากโครงการ ยู บี ไอ จริง ๆ กลับชี้ให้เห็นถึงศักยภาพในเชิงบวก เมื่อความต้องการพื้นฐานของเราได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง
ใช่เลยครับ และนั่นก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจมาก ๆ ที่อยากจะทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ลองไปคิดต่อกันดูนะครับ คือถ้าวันหนึ่งเนี่ยความต้องการพื้นฐานของเราทุกคนได้รับการตอบสนองอย่างดีแล้วจริง ๆ และบทบาทของงานในรูปแบบดั้งเดิมที่เราคุ้นเคยกัน มันลดความสำคัญลงไปมาก แล้วอะไรล่ะครับ ที่จะกลายมาเป็นตัวขับเคลื่อนหลักที่กำหนดสถานะทางสังคม ความสำเร็จหรือว่าตัวตนของเรา เราจะนิยามคุณค่าของคนคนหนึ่ง นอกเหนือไปจากการมีส่วนร่วมในระบบเศรษฐกิจแบบเดิมๆได้อย่างไรบ้าง อันนี้น่าคิดนะครับ